ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นไงบ้างนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้สำหรับคนโสดในช่วงนี้นะคะ โสดไปก่อนนะคะ แต่คุณก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เริ่มต้นความรักใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนอาจจะยุ่งสนใจเรื่องงานสนใจเรื่องหาเงินนะคะ มากกว่าเรื่องความรักสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกัน มีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นอะไรกันใหม่ๆ ได้กลับมาคุยกัน ตกลงกันนะคะ จะเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ หลายๆคนนะคะ ยังรักครอบครัว ยังคิดเรื่องงาน คิดเรื่องเงิน ที่จะช่วยกันสร้างครอบครัวประคับประคอง ให้ทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะคะ คุณมีโอกาสได้ดีกันนะคะ ถ้าทะเลาะกันมีโอกาสดีกัน สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้าน เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีเหลือง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า แล้วก็หนึ่งศูนย์ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ